หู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  หลังใหญ่มากเลย
เย้
เอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอกตื่นได้แล้วเด็กๆ
ไก่ขันแล้วเหรอเนี่ย
ใช
ไก่ขันแล้วเหรอเนี่ยคุณแม่
่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วเด็กๆ
แล้วเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้เร็วๆเลยเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะเสร็จแล้วค่ะ หนูไปอาบน้ำก่อนหนูอาบน้ำไม่ทันเลย แม่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรามากินข้าวกัน หนู ไม่เห็นด้วยแล้ว ทำบ้านพังแล้ว เมื่อกี้ บิงอะไม่ให้หนูเล่นด้วยอะบิงบอกว่าของเล่นบ้านอะแม่ซื้อให้บิงเลยบิง อันนี้ก็ไม่แบ่งปันกันนะ
ทำไมอ่ะบิงทำไมบิงไม่แบ่งพี่อะลูก
ก็มันเป็นของหนูอ่ะ
ก็แม่เคยบอกแล้วไงเป็นพี่น้องกันก็ต้องแบ่งปันกัน
บิงไม่ให้หนูเล่นเลยอ่ะเมื่อกี้ยังแบ่งกันอยู่เลยเมื่อกี้แม่ซื้อของเล่นบ้านให้หนูใหม่ได้ไหมอ่ะบิงอันนั้นน่ะบิงไม่ให้หนูเล่นน่ะ
ก็ได้ แม่มีของเล่นบ้าน แต่อันเนี้ย อันใหญ่เลยนะ ใหญ่มาก
หู
อยากได้ปะ เดี๋ยวไปดูกัน
ไม่เล่นหรอก ไม่เล่นหรอก
อะไรบิงเป็นไรหรอก
ไม่เล่นหรอก
หนูอยากเล่นมั้งเหรอ
อ้าวก็บิงไม่แบ่งขนาดบิงยังไม่แบ่งอันนั้นไปเลยอ่ะ
อ๋อบิงอยากเล่นก็ทีเมื่อกี้บิงยังไม่แบ่งพี่ไบร์ทเลย
ใช่
อันเนี้ยที่แม่กิฟเขาบอกอ่ะมันเป็นของเล่นหลังใหญ่นะไปหยิบมา นี่ไปหยิบมาไปหยิบมา โอเคนะครับตอนนี้พวกเราน้องบิงน้องไบร์ทกำลังแกะของเล่นเฮ้ย
เฮ้ย
หูหูหู หู หลังใหญ่มากเลย
เอาไว้ในอบร้อนนี่ดีมาก
มันมีขั้นต ประกอบด้วยพ่อ
ว้าวประกอบยากไหมเนี่ยโหนี่ไงขั้นตอนการประกอบ
นี่ มีบอกด้วยนะว่าประกอบเป็นยังไง
ว่า ข้อหนึ่งต้องทำอะไร2 3 4 5 6ใส่หลังคาใส่ผนังใส่หลังคาใส่ผนังใส่บันไดใส่กระจกใส่หน้าต่างใส่ประตูหูเรามีหลายอย่างเลยอะโหมันเป็นเซตมา
โห นี่มีหลายชิ้นเลยอย่าเพิ่งแกะนะเอาออกมาวางก่อน พ่อแบงค์ต้องมาช่วยกันประกอบแล้วไหมเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของพ่อแบงค์นะในการประกอบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพ่อแบงค์ตั้งกล้องก่อนนะเดี๋ยวพ่อแบงค์จะไปช่วย
พ่อแบงค์มาช่วยประกอบหน่อยเร็ว
ใช่ไปช่วยบิงไบค์ประกอบก่อน
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เก่งมากมาแล้ว นี่บ้านเรามี2ชั้นนะเห็นไหมมีประตูหน้าต่างนี่ประตูเปิดได้ด้วยนะน่าจะเปิดให้ดูเงดเงดประตูเปิดได้ไม่พอนะบ้านเปิดได้ด้ว
ฮะ แม่กิฟ
ย
นี่เปิดได้ด้วยนะแม่กิฟ
นี่เห็นไหมในบ้านเรามี2ชั้นนะมีห้อง2ห้องข้างบนตรงนี้ตรงนี้อีกห้องนึงมีระเบียงด้วยนี่ออกประตูไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็จะเจอระเบียงนี่มานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
ชมวิว
นี่มันมีอันนี้ด้วยนะนี่ชั้นนี้ นี่พอเราเปิดออกมา
อ๋อมี ให้มีพื้นที่สำหรับให้เราตั้งของเล่นได้
พื้นที่ พอเราจะลงมาข้างล่างเขาก็มีบันไดนะ
ว้ามีบันไดด้วย
ใช
ถ้าเราจะขึ้นข้างบนก็ขึ้นบันไดอันนี้แหละ
่ ขึ้นบันไดไปเลยตักแต๊กตักแต๊กเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้นะ
มีห้องนอนห้องกินข้าวห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องประชุมห้องทำกับข้าวก็มี
เราจะเอาห้องไหนเป็นห้องอะไรก็ได้แล้วแต่เด็กๆจัดเลยนะนี่ในเซตบ้านนี้นี่มีตัวละครมาให้ด้วย2 ตัว
หูมีอะไรมั่งอะแม่กิฟ
นี่มีผู้หญิงกับผู้ชายเห็นไหมผู้หญิงกับผู้ชาย
อ้าวเอาให้น้องคนละตัวเลย
แล้วเขาก็มีโต๊ะกินข้าวด้วย
โต๊ะกินข้าวนะครับชิ้นที่หนึ่ง
ประตูบ้าน
โต๊ะมาก็ต้องมีเก้าอี้ด้วยสิจะนั่งกินยังไงถ้าไม่มีเก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้
นี่แล้วก็มี เก้าอี้ในห้องนั่งเล่นอ่ะเด็กๆจัดเลยตรงไหนจะเป็นห้องนั่งเล่นอ่ะจัดได้เลย
อ่ะจั ดห้องนั่งเล่นเลย
เล่น
ห้องเล่นดนตรีอันนี้เป็นห้องเล่นดนตรีของน้องไบร์ท
ปิดยังไงมันมีปิด
อ๋อเหรอโอ้เก่งจัง
เปียโนเนี้ยเปิดปิดได้ถ้าเลิกเล่นแล้วก็ปิดไว้อ่ะถ้าเราจะเล่นต้องทำไงลูก อ๋อเปิดขึ้นมาอย่างนี้
ปิดขึ้นมาอย่างนี้ยกก็ปิด
นี่ ห้องนี้มีประตูด้านนี้ด้วยนะลงบันไดมาได้
หืม
นี่ถ้าเกิดมันมืดนะเขามีไฟมาให้ด้วยนะเด็กๆนี่ติดไฟไว้
ฮะเปิดไฟได้ด้วย โอ้โหแบบนี้เลยแม่กิฟถือไว้ก่อน
เอาไฟมาติดไปได้นะตรงนี้
ใช่ใช่แล้วที่สำคัญนะแม่กิฟบ้านหลังเนี้ยแบ่งเป็น2ชิ้นได้
ฮะ
ให้เด็กๆเล่นน่ะจะได้
ดีดีดี
ไม่แย่งกันไม่ทะเลาะกันน้องบิงน้องไบร์ทเล่นกันตอนนี้ต้องแบ่งกันนะลูก
หนูจะเล่นหลังแบบนี้แหละ
อ๋อเล่นหลังใหญ่เลยเล่นด้วยกันเลยใช่ไหมโอเคเล่น
ใช่เพราะมัน
เพราะหลัง
ด้วยกัน
มีหลายส่วนไงแบ่งกันได้
นั้นมันเล็ก
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นของเล่นที่เราซื้อมาถ่ายคลิปถ่ายรีวิวกันให้น้องบิงน้องไบร์ทได้สนุกสนานตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>